ช่วยร้อยครั้งไม่ถูกจำไม่ช่วยครั้งเดียว ความดีมีค่าเท่ากับศูนย์คุณเคยช่วยใครแล้วมารู้ทีหลังว่าไม่น่าช่วยเลยบ้างไหมคะ กับคนบางคนนะคะ ช่วยมาสิบครั้งไม่จำแต่เขาจะจำได้ครั้งเดียวคือครั้งที่เราไม่ช่วยเขา กับคนบางคนนะคะ รู้สึกไหมคะว่า ถ้าให้แล้วต้องให้ตลอด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปฏิเสธ จะกลายเป็นว่าใจดำแม้ในวันนั้นไม่มีจะให้ก็ตาม เพราะเขาเคยตัวไงจนไม่รู้จักคำว่าเกรงใจ และเขารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ที่คุณต้องให้อะดังนั้นนะคะ ดูคนอย่าไปดูตอนที่เขาพึ่งพาคุณได้ แต่ให้ดูตอนที่คุณหมดประโยชน์ เขาจะจำความมีน้ำใจของคุณได้ไหม เพราะว่าการทำความดี ถ้าผิดที่ผิดคนก็สูญเปล่าค่ะ ถ้าคุณเต็มที่แล้วแล้วแค่ไม่เห็นค่าปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยออกไปจากชีวิตค่ะ และถ้าวันนี้คุณช่วยคนอื่นจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวอะหยุดนะหยุดมาหันดูแลตัวเองดีกว่า อย่าใจดีเกินไป อย่าอะไรก็ได้ ชีวิตเรานะมันเป็นของเรา ให้อะไรกับใครแล้วก็อย่าไปหวังอะไรเลย คิดง่ายๆ ทุกอย่างคือการแบ่งปันค่ะ คิดแบบนี้แล้วจะสบายใจนะคะ ลุกขึ้นมาแคร์ตัวเองค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะ มันจะโล่งมากเลย และเป็นตัวเองที่มีความสุขมากๆค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะอาโปอยากจะบอกว่าคนที่ช่วยเรานะ เราจงจำเขาไว้ชั่วชีวิตเลย แต่ว่าถ้าคนที่ช่วยคนอื่นจงอย่าจำใส่ใจ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิป